สวัสดีครับ ผมนายศิวัช จำลองกุลครับผมเลขที่ สิบ ครับม หกทับสองครับผมวันนี้จะมานำเสนอโจทย์ฟิสิกส์ข้อที่ เจ็ดสิบสี่ ครับ ลวดเหล็กยาว สี่ เมตร พื้นที่หน้าตัด ศูนย์จุดห้า ตารางเซนติเมตรครับผมผูกยึดติดกับคานแข็งเบา เอ บี โอ ครับผมที่จุด B จงหาส่วนยึดของลวดเหล็กเมื่อมีน้ำหนัก สองพัน กิโลกรัมครับผมมากระทำกับลวดที่จุด A ครับผม ถ้าเหล็กมีค่าโมดูลัสของยังเท่ากับ สองร้อยคูณสิบกำลังเก้า นิวตันเมตรกำลังสองครับผม แล้วก็ค่า G มีค่า สิบ เมตรต่อวินาทีกำลังสองครับผม ก็จะใช้สูตรนี้ครับผม ค่าโมดูลัสของยังเท่ากับความเค้นส่วนความเครียดครับผม ซึ่งแรงครับผม F ส่วน A นี่ F ซึ่งสามารถเราใช้ได้จากกฎของฟิสิกส์ครับผม mg F เท่ากับ mg ครับผม ค่า mg ก็เลยเอา mg มาแทนส่วนนี้ครับ ก็เลยใช้สูตร mg ส่วน A เท่ากับ delta L ส่วน L ครับผม แล้วก็แทนค่าครับผม แทนค่าแทนค่าลงมาฮะครับผมนี่ฮะ แทนค่าลงมาเรื่อยๆครับครับผมแทนค่าแล้วก็ตัดกันครับผมย้ายขึ้นไปคูณ ตัดย้ายขึ้นมาคูณครับผม สุดท้ายคำตอบสุดท้ายนะครับคือ สิบสองมิลลิเมตรครับผม ก็เป็นคำตอบสุดท้ายครับผม ขอบคุณมากครับ